สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูตัว ที เอ็ม พี ศูนย์ สอง เอ นะครับ เป็นกล่องคุมพัดลมไฟฟ้า ความเร็วของพัดลมเนี่ยแปรผันตามความร้อนของตัวที่เซ็นเซอร์ได้รับนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ โอเค เรามาดูที่ตัวกล่องนะครับ ขั้วแรกจะเป็นขั้ว ไอ จี Switch นะครับ ขั้วที่สองจะเป็นขั้วบวกจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ main นะครับ ขั้วที่สามจะเป็นขั้วบวกพัดลม เอฟ หนึ่ง ขั้วสี่ขั้วลบพัดลม เอฟ หนึ่ง ขั้วห้าขั้วบวกพัดลม เอฟ สอง ขั้วหกพัดลม เอฟ สอง ลบนะครับ ขั้วเจ็ดเป็นขั้วเป็นขั้ว ground นะครับ ลงลงขั้วลบแบตเตอรี่หรือโครงรถก็ได้ครับ ต่อมาครับเป็นช่องต่อเซ็นเซอร์นะครับ ตัวแรกจะเป็นของหม้อน้ำนะครับ radiator ขั้วที่สองเป็นของแผงแอร์คอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น connector สำหรับต่อไปที่หน้าจอ control นะครับ เป็นสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ คราวนี้มาดูที่หน้าจอ control นะครับ ถ้ามีจุดหลังตัวเลขเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิของหม้อน้ำครับ แล้วก็ถ้าเรากดคลิกไปหนึ่งที ถ้าไฟ แอล อี ดี ขึ้นที่ ที เอ็ม พี สอง ก็คือ temp สอง จะเป็นอุณหภูมิของแผงแอร์นะครับ กดไปอีกหนึ่งทีจะเป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ อีกทีหนึ่งจะเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ อีกทีหนึ่งจะเป็นกระแสของพัดลม คราวนี้เรามาดูการตั้งค่าครับ ต้องการตั้งค่าให้พัดลมเริ่มทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กดปุ่มล่างค้างไว้นะครับ แล้วก็เซตค่าได้ ตอนนี้เราเซตไว้ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก องศานะครับ แล้วก็พอถึงค่าที่เราต้องการก็ปล่อย ด้าน High ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กดปุ่มบนค้างไว้ครับ มันจะขึ้นคำว่า High แล้วก็เซตค่าที่เราต้องการ แล้วก็ได้ค่าแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ตัวเครื่องจะจำค่าที่เราตั้งค่าไว้เองนะครับ หลังจากที่เราปล่อย การตั้งค่าของ temp สอง ให้กดเลือก temp สองนะครับ แล้วก็กดปุ่มล่างค้างไว้ มันจะขึ้นคำว่า low แล้วก็เซตค่าให้พัดลมเริ่มทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ แล้วก็ High เหมือนกัน กดปุ่มบนค้างไว้จะขึ้น High ครับ แล้วก็เซตค่าที่เราต้องการ พอได้ค่าแล้วเราก็ปล่อย เซตค่า Alarm High Temp นะครับ ให้กดสองปุ่มพร้อมกัน พอขึ้นว่า เอ แอล แล้วเราก็เซตค่าที่เราต้องการ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ เครื่องจะจำค่าเองนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ หกสิบแปด องศานะครับ พัดลมไม่ทำงาน เราจะลองเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปให้ถึง เจ็ดสิบห้า แล้วพัดลมจะเริ่มทำงานที่ เจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ เจ็ดสิบห้า องศาพัดลมจะเริ่มทำงานที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ แล้วก็ แปดสิบห้า องศาคือความเร็วพัดลมที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนตรงกลางระหว่าง เจ็ดสิบห้า จนถึง แปดสิบห้า เนี่ย ตัวกล่องจะเป็นตัวปรับความเร็วพัดลมเองนะว่าจะให้เลือกความเร็วที่กี่เปอร์เซ็นต์ตัวกล่องจะเป็นตัวคิดเอง คราวนี้เรามาดูที่หน้าจอว่าที่ต่อกล่อง control ว่าเราสามารถดูค่าอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่เปอร์เซ็นต์การทำงานคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอุณหภูมิสูงถึง แปดสิบห้า แล้ว โอเค ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินกระแสอยู่ที่ สิบเก้า แอมป์นะครับ แล้วลดลงนะครับ ถ้าอุณหภูมิลดลงความเร็วพัดลมก็จะลดลงตาม ดูจากกระแสนะครับ จาก สิบเก้า แอมป์ก็จะลดลงมาตาม step นะครับ จนอุณหภูมิต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ลบสอง ก็คือ เจ็ดสิบสาม องศา พัดลมก็จะหยุดหมุนนะครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของตัวพัดลมนะครับ เริ่มเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก แล้วก็ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นจนถึง ร้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าอุณหภูมิลดลง เปอร์เซ็นต์การทำงานของพัดลมก็จะลดลงตาม ในกรณีที่สายเซ็นเซอร์ขาดนะครับ พัดลมจะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่หน้าจอจะขึ้น อี อาร์ แต่ไม่มีเสียงเตือนนะครับ คราวนี้เราจะมาลอง test ของตัว temp สองนะครับ ว่าถ้าอุณหภูมิเกิน สี่สิบห้า องศาตามที่เราตั้งไว้เนี่ย พัดลมก็จะเริ่มทำงานที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หกสิบ องศาตามที่เราตั้งไว้นะครับ อุณหภูมิแผงแอร์จะไม่ต้องควรจะไม่เกิน หกสิบ องศานะครับ ด้านออกจากแผงเข้า dryer นะ ถ้าอุณหภูมิของหม้อน้ำเกินนะครับ เครื่องก็จะร้องเตือนให้เราทราบนะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเกินจากที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ให้เราลองเช็คดูว่าพัดลมเสียไหมหรือว่ากล่องมีปัญหาไหมนะครับ ในภาพจะเป็นไดอะแกรมสำหรับต่อสายไฟนะครับสำหรับกล่องตัวนี้เหมาะกับรถกระบะแต่งซิ่ง หรือว่ารถสายแคมปิ้งที่ต้องการคุมพัดลมให้มีประสิทธิภาพมากโดยการประหยัดพลังงานนะครับทำงานเมื่ออุปกรณ์ที่เราเอาเซ็นเซอร์ไปแปะนั้นร้อนจริงๆนะครับตัวกล่องจะสั่งให้ความเร็วพัดลมสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อความร้อนของอุปกรณ์ที่เราไปแปะนั้นลดลงความเร็วของพัดลมก็จะลดลงตามนะครับ เป็นการประหยัดพลังงานขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ